กติกานะครับวันนี้เราจะเป่าลูกปิงปองนะครับให้ไปโดนตังนะครับอันไหนตังไหนล่วงนะครับเราล้มล้มรับไปเลยใช่ครับโอ้ยง่ายจังเลยตังให้ผิดคนละสองรอบเริ่มจากผมก่อนเลยครับผมผมออ้าวีกแล้วตังตคงตังบนบนแถบแดงนะคะอ่ะค์บหนึ่งสองสามตาเกียไม่แยกง่ายหนึ โอ้ห้ากับหกร้อยสิบบาทมันอยู่ที่ฝีมือมัอยู่ที่ฝีมืออันนี้หนูก็เลี้ยงให้มันดีด้วย่ออันนี้มันลมละใหม่ลยอันี้มันลมเป่าลมหึ่งสองสามเถอโอ้แคลบนไว้ตรงหน้าเลยอย่าให้พันฟอมหลุดกระเด็นนะไม่ตัดออเลยนะ

ได้แล้วยี่สิบเออยีงเขารัอยยี่สิบอ่ะเรียกให้น้องไก่หน่อยแล้นฟันอยู่ตรงไหนเล่นกันนะน้องไก่ยังไม่ได้ือแล้วตรงเนี้ยเป่าไปตรงเนี้ยตัวเองได้ยังไหมไม่ต้องเล่นหรอกตัวเองก็ไม่ได้ตัวเองไม่ได้อย่างงอนนะงอนไม่ได้เลยน้อง เอันตี่ปันสตเอันี้ปันสติโอ๊ยนั่งกูจุ่นเหอะนักงพี่หนึ่งสองอ๋อเนี่ยเนี่ยนีลาเอาโอให้เป่าไม่ดีกว่าไปเปาไหม่งสองสาเอ้ยเฮ อะไรนะอะไรเครับลยี่สิบไ่ันยี่สิบน่สหนึงหนงไปแรงจังวะเืออยี่สิบยี่สิบไม่จัดแล้วไม่ลโอ้อไหมดแล้วไม่อะไรบงเลยอะ อ่ะหน8่งสอามรอรอมั่วได้ย่ได้ยี่รุปเลยร้บผมได้รอยี่ได้120ครับร2อย0 2 0สองพบ็กได้ไรหนึ่งพี่เราไม่ไหว้อ็าซ์เกเอ็กซ์เซอกซ์ซอซ์อ็กซ์ซเอ็กซเอ็เเเ